กล้องมันดูเอียงๆอย่างวะ มันไม่ได้เอียงๆมันเอียงซ้ายอะ อะไรวะเนี่ยกล้อง กล้องโน้ตบุ๊กกูแต่หน้าเรานี่แม่งก็หล่อดีเหมือนกันนะวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม Horror นะครับเกม Horror อีกแล้วนะคุณผู้ชมคือเกมเกมอื่นไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีแล้วนี่เราอยู่เกม Horror แล้วก็เล่นเลยแล้วกันนะ start start game โอ้วันนี้ก็น่าจะเขินกล้องหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราโอ้ไม่ได้เปิดกล้องนานมากเลยอะ โอ้ยมีคนโทร มีคนโทรมา โอ้โหโคตรเกลียดเสียงนี้เลยอะ มาแล้วโอ้โหนี่เตียงนอนใช่ไหม นั่นโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอะ ไอโฟน อ่ะมองซ้ายมองเอามองมองได้บังคับได้แล้วโอเค อ่ะรับแล้ว
Bro, wake up. It's time for your shift.
โอเค เพื่อนตื่นได้แล้วถึงเวลางานของมึงแล้วเออถึงเวลากะของมึงแล้วอ้าวโอ้โหมีแบบค่า heart attack อะไรด้วยมันหมายความว่าไงวะมันมีแบบ stamina ด้วยนะคุณผู้ชมภาพมันก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่าอ่ะนี่คือให้ทำอะไร What do you want me to do ทำไมเกมแนวนี้เนี่ยคือมันต้องแบบรับร้านสะดวกซื้อมึงต้องแบบกะดึกตลอดเลยวะ เป็นอะไรกับกะดึกเนี่ยพวกมึงเนี่ยคือกะเช้าไม่กะไม่อยู่แล้วไงอ๋อคือน่าจะเพราะว่ากะเช้ามันเสียงดังใช่ปะมันวุ่นวายใช่ปะแล้วผมสงสัยตั้งนานแล้วไอ้ heart attack มันคืออะไรวะคือมึงไม่ได้บอกอะไรกูเลยเนี่ยให้ทำอะไรเอ่ยฮัลโหลอันนี้มีน้ำมันไม่ใช่คือโค้กมันคือโบรกอะ <laughs> น้ำโอ้โหดูเช้าอะหัวมึงเป็นอะไรเนี่ยว่าเราต้องเอาไอ้กล่องนั้นน่ะไอ้ไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ยเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมน่าน่าจะขนออกมาด้านนอกป่ะแล้วก็มาเติมสล็อกเติมสต็อกอ่ะ ทิ้ง ลบกดกด what the fuck ไม่รู้อะผมย้ายออกย้ายย้ายกล่องออกมาก่อนแล้วกัน ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ ออฟโคก หยิบมาแล้วเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยที่นี่เนี่ย คือ จ้างผมกี่บาทเนี่ย ถ้าต่ำกว่าสองหมื่นผมไม่ผมไม่ทำนะ <laughs> โอ้ยพนักงานพาร์ทไทม์ พนักงานพาร์ทไทม์ เงินเดือนสองหมื่นเนี่ยโคตรตึงเลย อ๋ออ๋อ โอเค โอ้ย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  โอ้ย อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรวะโอ้ย โอ้ยหน้ากูจะมืด จะหน้ามืด มันมีแมงมุมด้วยเหรอมึงไม่ทำความสะอาดหน่อยวะมึงเลี้ยงแมงมุมไว้อ๋อก็คือให้เติมสต็อก แล้วมึงมาไงวะแมงมุมเมื่อกี้นะ เด้งเลยเมื่อกี้เนี่ยหมดแล้วโอ้อะไรวะอะไรวะ เอาคือ มันต้องดูค่า heart attack ด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ พูดงั้นพูดงี้เถอะ ต้องรีบแล้วเติมก่อนต้องรีบเติมก่อนเดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มานะคุณผู้ชม เออโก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 มันจะเป็นแมงมุม หรือตัวอะไรสักอย่าง คือตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไม่เลี้ยวเหี้ยเอ้ยต้องทำยังไงอะก็ heart attack มันลดอ่ะ เราต้องกินอะไรแบบนี้เหรอ แล้วเมื่อกี้มึงยังไงเนี่ยอยู่ดีๆมันก็โผล่มาเนี่ยคือแค่แมงมุมคือมึงหัวใจจะวายแล้วเหรอ อะไรวะ แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้น อ๋อโอเคเข้าใจได้คือเราอยู่นิ่งๆเนี่ยค่า heart attack ค่าหัวใจวายมันก็ลดได้โอเคเข้าใจแล้วอ่ะผมเก่งแล้วเซียนแล้วคราวนี้ถ้าค่า heart attack เยอะเกินเนี่ยคือเราจะตายเลยนะคุณผู้ชมพูดงั้นเราก็ก็เติมสล็อตไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชมเติมของเติมอะไรพวกนี้นะเอออ่ะแล้วทิ้งไงวะอ๋อ spacebar ไปขนกล่องออกมาให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะตอนเนี้ยคืออย่าบอกนะว่ามันจะให้เราเนี่ยเติมเอาของอะไรมาเติมตามชั้นอะไรพวกเนี้ยให้ครบแล้วก็พยายามรักษาไอ้ค่า heart attack อ่าผมว่าน่าจะเป็นงั้นนะในห้องนี้เปิดไม่ได้ไงวะ instant food instant อันนี้ sandwich นี่ไง instant food โอเคระแวงหมดแล้วตอนนี้ ระแวงหมดแล้วเอออันนี้อะไร แซนด์วิชโอเค แปลว่าจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมเราต้องใส่ของให้ครบ มาเล่นไปแล้วคือเจอแน่แมงมุมจับมาทำแมงมุมย่างแน่เหลือกี่กล่องวะเนี่ย ไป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 ค่ะโอ้ โห โอ้โหมึงเล่นแบบนี้เลย โอ้โห เฮ้ยคือแมงมุมมึงจะโผล่มาเลยก็โผล่แบบนี้เลยวะไอ้ปีเตอร์มึงไม่ไปมึงไม่ไปช่วย พนักงานเอ้ยมึงไม่ไปช่วยคนหน่อยเหรอวะมึงมายุ่งอะไรอยู่ร้านกูเนี่ยฮะไอ้สไปเดอร์ไอ้ปีเตอร์ปาร์เกอร์เอ้ยอันนี้นี่คือกล่องอะไร ขนมปัง bread อ่าฮะ โอ้โหกู heart attack อีกแล้ว คราวนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการคำนวณผมหมดแล้วนะคุณผู้ชมผมเข้าใจแกวเกมแล้วเข้าใจว่าเกมเป็นยังไง mechanic เกมอ่ะเออมาดิคือคราวนี้คือทำอะไรไม่ได้แน่ไอ้แมงมุม นี่ใส่ไป น่ากลัวเลยแมงมุมเอ้ย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เป็นแค่การแสดงเล็กน้อยใส่ของต่อฮะคุณผู้ชม ไม่ไม่มีอะไรหรอกนะมันก็แค่เป็น อันนี้ก็โผล่มาไม่พักเลยเว้ย มันมันจะโผล่มามันก็โผล่มาเลยเว้ยมึงมึงร้อยจังวะ เออมึงร้อยจังวะผมรู้แล้วผมจะทำไงคุณผู้ชม ผมจะเอากล่องทุกกล่องเดี๋ยวเอามาวางไว้ที่หน้าชั้นเสร็จแล้วเราก็จะกด ใส่มันรัวๆเลยแต่ทำไมค่าหายแต่แต่กูมันไม่ลดเลยวะคือมันจะกลัวอะไรขนาดนั้น คือผมไม่เห็นกลัวอะไรเลยคุณผู้ชมเออ มันน่ากลัวตรงไหนวะเออมันก็แค่นั้นแหละนะแค่มีแมงมุมโผล่มาแค่นั้นนะคุณผู้ชม ใช่ปะ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียววะ แน่ไหมผมเตอ คือมึงจะโผล่มาตอนนี้กูขอให้กูพูดจบก่อนแมงมุมให้กูพูดจบก่อนปีเตอร์แล้วมึงค่อยโผล่มาก็ได้นะโอเคไหมปีเตอร์เล่นกับจิตใจเก่งเว้ยหรือว่ามันได้ยินเสียงไมค์วะโอ้ย heart attack น้อยแล้วโอ้ยชิวๆไอ้น้องผ่านแน่นอนจังหวะนี้ คือตานี้ไม่ผ่านเนี่ย เรียกผมว่าหมาได้เลยคุณผู้ชมคือผมทำงานโคตรดีเลยค่า heart attack คือไม่มีเลยคือความกลัวไม่มีเลยตอนเนี้ย นมก็หมดแล้ว หรือหรือเปล่าวะ หรือหรือยังขาดอยู่วะ น่าจะครบแล้วมั้งตรงเนี้ยโอ้ครบแล้วไป โอ้ ปีเตอร์มึง มึงอยู่ไม่นิ่งเลยปีเตอร์แม่งใส่ตรงเนี้ยรอรอ heart attack ให้ ให้ให้ให้เหลือน้อยกันนะคุณผู้ชมรอให้ค่านะเราอยู่เราจะยืนอยู่นิ่งๆนี่แหละแหมปีเตอร์มึงหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวก็เรียกธานอสมาจัดการแล้วรู้จักเปล่าลูกพี่มันม่วงอ่ะมันม่วงธานอสนะรู้จักเปล่ากะดึกนี่ก็ประจำเลยเจออะไรอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยตามที่พนักงานเซเว่นกะดึกเขาเจออะไรแบบนี้บ้างปะเนี่ยแบบเจอแมงมุมตัวเท่าควายอะไรเงี้ยคุณผู้ชม แมงมุมมันใหญ่ชิบหายเลย ไปเอามาจากไหนวะ โอ้โห โผล่มาอีกแล้วมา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 ยังชิวๆอยู่ฮะคุณผู้ชมโอ้ยอุ้ยจะครบแล้วอีกตีกลองจัดไปฮะจัดไปฮะจัดไปฮะ แมงมุมไม่ได้กินผมหรอกครับคุณปีเตอร์บอกแล้วผมขู่ผมขู่ว่าผมรู้จักกับธานอสเห็นไหมมันกลัวเลยป่ะคุณผู้ชมเออและนี่คืออะไรวะอ่าปึ๊บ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 อ่าฮ่า เสร็จแล้วโอ้โหปีเตอร์พาร์เกอร์ปีเตอร์ไอ้นี่มันจะไม่ก็โผล่มาไม่พักจริงไอ้ไอ้ปีปีเตอร์เนี่ยใส่ไป เออ อ้าว อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับนาย เรือหายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมไฟมันเป็นงี้วะเนี่ยทำไมไฟมันดับวะ เปิดคัดเอามันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมเนี่ย ปีเตอร์ชอบเล่นในที่มืดอะปีเตอร์ทำงานให้เสร็จก่อนแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเออถึงไฟดับยังไงก็ช่างหัวมันแล้วก็ไม่ใช่ร้านผมอะ อยู่ที่มือแล้วเจ้านาย มันไม่ใช่ร้านผมอะกูโย แอดทูเดเพร์โอ้โหต้องซ่อมก่อนมันใส่ไม่ได้แล้วนี่มันแค่เปิดกล่องมาแล้วมึงเอาไปวางแค่นั้นแหละโอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ย เรื่องมากว่ะเฮ้ยตัวเอกเลยเนี่ยแล้วเราจะไปหาเทปจากไหนวะเนี่ย เทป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 ผมกดทุกกดทุกอย่างเลยตอนเนี้ย คือหาเทปไม่เจอจริงเทปมึงเอาไปซ่อนไว้ไหนวะกดอะไรไม่ได้จริงนะเนี่ยเกมบั๊กไปแล้วอ่ะ อ้าว อ้าว เอาเอาเกมบั๊ก โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าเกมมันจะบั๊กนะครับคุณผู้ชม ก็ผมว่าคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืมแม่อุตส่าห์เล่นมันมาแล้วจะชนะอยู่แล้วอ่ะโอ้จะชนะปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่แล้วแต่ มันมาบั๊กคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับคลิปนี้เนาะนานๆทีเรามาเปิดกล้องนะคุณผู้ชมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ